And every road you take will always lead you home.
เอาละครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับท่านกำลังรับชมเกมเพชรไทย Channel นะครับวันนี้อยู่เกมมีชื่อว่า Naruto Battle นะครับผม วันนี้ เรามากับเกมใหม่กันเลยนะครับผมซึ่งเป็นเกมนารูโตะเนาะก็ไม่ใหม่ล่าสุดนะครับผม ก็สำหรับใครที่ อยากดูผม cast GTA ภาคใหม่ไอ้นิวอะไรนั่นนะ ก็คอมเมนต์กันได้นะครับผม เอาเดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ย โอเคนะครับผม ก็ถ้ามีเสียงรบกวนขอโทษด้วยนะครับผมถ้ามีอะไร เสียงเบาหรือว่าอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับผมก็ โอเคเรามาเล่นกันเลยแล้วกันไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะ ก็เป็นเกมยังไงผมก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับผม เคยแต่ให้โทรศัพท์เพื่อนไปแล้วมันก็เสือกเอาไปกดเล่นนะครับผมเราจะมา new game กันใหม่เลยเนาะถ้ามันค้างนะ แต่ไม่น่าจะค้างหรือเปล่าวะ ไม่รู้ดิ เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลย ก็อาจจะโหลดนานนิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยว จะตัดดีไหมวะ ไม่ตัดแล้วกันนะครับผม <coughs> ให้ไปศึกษาไปด้วยกันเลยนะครับผม ดูหน้านี้ไปด้วยนะครับผมโอเค โอเคนะครับผมเราก็มาอยู่กันที่หน้าเกมแล้ว เข้าไปใน story เลยนะครับผมเราไม่เสียเวลาเนาะเอาเหรอมันให้มาทีมก่อนนะครับผม ทำตามมันสอนก่อนครับทีม stage นะครับ กวาดออกกวาดไม่ถูกครับกูมั่ว โอเคนะผมให้เรา กดอันสุดท้ายเหรอ อ๋อเลือกทีมเลือกทีม ติ๊กเข้าไปไอ้ที่คนนี้นะครับผมชื่ออะไรผมก็ไม่รู้นะครับผมรู้แค่นารูโตะซาสึเกะเนาะ ก็ไม่ค่อยเก่งนะครับผม โอเค กลับไปที่หน้านี้ครับผม วิลเลจเจอร์ ใช่ไหมวะ อ๋อมาที่อันนี้นะครับผมโอเคนะผมเราก็ทำตามมันไปเลย โอ้โหมาตอนเริ่มเกมอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับผมเพราะเพื่อนผมเล่นมาหน่อยหนึ่งแล้วเนาะ ต้องขอประทานโทษกันด้วยนะครับผม อือหือซาเกะ start mission โอเคนะครับผมเรามาเล่นกันเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเป็นเกมแนวอะไรเพราะผมก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับผม โอเค อือหือ เดี๋ยวแป๊บนึง เพิ่งกินข้าวมาก็มาอัดเลยนะครับผม โอเค เสียงเกมเร้าใจมาก ได้ยินไหมได้ยินไหมเสียงเกมโคตรเร้าใจ มาก็ชับตึงตังตึงตังไม่ใช่ละคนละเรื่อง โอเค อ๋อเป็นเกมอย่างนี้นะครับผมโอเคนะ นารูโตะ ให้โจมตียังไงวะ อ๋อลากไปใส่อันนี้ นี่เรียบร้อย ซาสึเกะสลับตัวกับไอคนนี้นะครับผม ชื่ออาจารย์อะไรสักอย่างนะครับผมลืมแล้ว โอเค จัดการ ที่หายแล้ว อ๋อให้นารูโตะมานี่เหรอ นี่ อ๋อใช้ท่าประสานหรือเปล่าวะเมื่อกี้ โอเค นี่คนละตัว เฮ้ย อยากเห็น skill ซาสึเกะมันใช้อยู่ท่าเดียวแล้วไง โอเคไปด่านต่อไป นะครับผม โอ้โหมันอยู่เนี่ยดูถูกไป เล่นคนกลางก่อนเลย ซ้ำ นี่ไง ต้องเจออย่างนี้โอ๊ยโอ๊ย เฮ้อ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  เรียบร้อย โดน นี่บอสเหรอ จัดการเลยลูกพ่อ เจ็บเจ็บ เจ็บอยู่ เปลี่ยนตัวไม่ได้แล้วจัดการเลย เรียบร้อย mission complete นะครับผม complete สิ complete อะไรบ้าปะ โอเคนะครับผม ก็ด่านนี้ก็ไม่น่ายากอะไรนะครับผม ใช้ท่ามันก็ใช้ท่าเดียวแหละหรือเปล่าวะ ที่ผมเห็นมันใช้ท่าเดียวครับผม สุดยอด โอเค ก็สำหรับช่วงนี้นะครับผม ใกล้ถึงวันวาเลนไทน์กันแล้วนะครับผมใครที่ยังไม่มีคู่นะครับผม ก็ขอให้รีบหานะครับผมเพราะมันหาไม่ทันแล้วเราบอกให้เลย พรุ่งนี้มันก็วันวาเลนไทน์แล้วนะครับผม ก็รอปีหน้าครับไม่เป็นไร โอ้ย ไม่ไหว โอเคไม่ตัดละไม่ตัดละ พี่แกตัดไงตอนแรกว่าจะตัดไปตอนสู้เลยแต่นี่มันสอนอะไรอีกเล็กน้อยนะครับผม เอานี้กับอันนี้ มันทำอะไรวะ กดโอเค อ๋อให้นารูโตะกินเหรอ นารูโตะบอกอร่อยสิ นี่ น่าจะท่าเพิ่มหรือเปล่าวะ level up ด้วย level up รัวๆ จังหนับบอกเลย โอ้โหสุดยอด โอ้โหยังไม่หมดอีกไง เฮ้ยเกิน เลเวล9 10ก็มา11ก็ตาม 12ก็ไป วันนี้กูนั่งดูเลเวลอย่างเงี้ยทั้งวันนะ อ่ะไม่เล่นแล้วเกมมันกูนั่งดูเลเวลมันขึ้นนะอ่ะ หาย เยอะเหลือเกิน โอ้โห ชมไปครับ ขอไม่พูดแล้วกันเนาะ โอเคนะครับผมเราเลเวลเต็มแล้วเนาะ ต่อไปไปดู skill กันเลยนะครับผม อ้าวมันให้เล่นอีกแล้วเหรอ อ๋อทีม นี่อะไรอ่ะ นารูโตะ คืออะไรวะ รวมร่างกันเหรอ ครับรอมันโหลด โอเคมา โอ้โหมึงอัปเกรดนารูโตะอะไรเยอะแยะเนี่ย อ่ะ เอามึงเอาเข้าไปกูได้เล่นด่านเดียวเนี่ยอ่ะ คืออะไรไม่ให้ทำอะไรอ่ะ อ๋อทำอย่างนี้นะครับผม summon เหรอ มัน summon ไหม โอเค ไม่เป็นไร มันไม่ซีเรียสนะครับผม เฮ้ย มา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 ต่อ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  สุดยอด
Let's go.
แค่นี้นะ เพื่อ โอ้โหย ได้คาคาชิเหรอ ได้หรือว่าอะไรวะ น่าจะได้นะ อ่ะ โอ้โหมึงอธิบายอะไรเยอะเนี่ย มึงสอนทั้งเกมได้ไหม ให้กูเล่นได้ไหมเนี่ย อยากเล่นแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ย สิ่ง มึงโหลดทั้งวันนะเอาวันเนี้ย โอ้ย โอ้ย มา ให้กูเล่นทั้งที จัดมา เอิ่ม จัดมา โอเค เอาคาคาชิใส่นะครับผม เราจะได้มีเพื่อนเพิ่มนะครับผม โอเค อือหือ ห้องเยอะแยะครับผมวันนี้เป็นจอยกับ ผู้เล่นด้วยกันนะครับผม เมื่อกี้ไม่ได้นะครับไปเราไปเล่นโซโล่ดีกว่าเสียเวลาว่ะ เราเล่นอีกสักด่านแล้วก็จะพอกันแล้วนะครับผมสำหรับเกมนี้กูได้เล่นอยู่2ด่านนี่แหละเอา หายสอนที่อะไรเยอะ โอเค จัดไป โซโล่ไปเลยแล้วกัน โอ้ย ทำไมกูเซ็งกับไอ้พวกนี้จังวะ ให้กูเล่นมันให้กูเล่นอะไรมั่ง อะไรวะ เอาไม่เป็นไรสำหรับเกมนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็ใครชอบอย่าลืมกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ โอ้ยไม่ไหวแล้ว